어? 처음 보는 얼굴이네.
ฮะ
새로 왔나?
ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย เพิ่งมาเหรออีอ๋อ ใช่แล้วฉันเพิ่งขึ้นมาก่อนในไม่นานนี้นะคะ
그래 서 나한텐 무슨 볼일 이지?
ว่ามาเถอะต้องการอะไรหรอถึงมาหาฉันอีอ๋อเกี่ยวกับแหล่งสินค้าของคุณนะคะ
어이 어이 저리 가.
ไปไปซะ
상 도도 몰라?
รู้จักคำว่ามารยาทไหม
내 공급처 를 알려주면 난 어떻 게 장사하라 고?
ถ้าบอกแหล่งที่มาของสินค้าพวกเธอแล้ว ฉันก็ไม่ต้องขายกันพอดีสิ
상업 기밀 이야, 상업 기밀.
ความลับทางธุรกิจ ความลับทางธุรกิจน่ะ
알 겠나?
เข้าใจไหม
뭐야 저 태도는?
คนคนนี้มารยาทแย่มากเลยนะ เรื่องราคาถูกหน่อยได้ไหมล่ะ <laughs> ชอบว่ะห้าวจริงเลย
사 지도 않 고 가 격부터 묻는 다 고?
จะซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้ อยู่ๆก็มาถามราคาอ๋อฉันรู้ละ
아, 알 겠군. 쿠리스가 보낸 거지?
พวกอะไรนะคูริชู เรียกให้พวกเธอมาพูดที่ใช่ไหม
그들이 원하는 대 로 해 줄 수 없 지.
เรื่องพวกนี้พวกเขาทำอะไรไม่ได้หรอกนะ
한 푼도
ฉันไม่มีทางลดให้แม้แต่โมล่าเรียวนะ
못 깎아줘.
너무해.
ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะอี
알 겠으면 가봐.
ไปไหนก็ไปจ้ะ
쿠리스 한텐 나한테서 물건을 살 수 있는 것만으로도 감사하라 고 전 해.
บอกเจ้าพวกอาจ คูริซูด้วยนะว่า
나 없으면 세금도 못 내면서.
สินค้าที่ซื้อจากฉันน่ะ ควรจะต้องขอบคุณซันอ่าซะด้วยอีหากไม่มีฉันพวกเขาก็ไม่มีงานที่ทำหรอกนะอี
어쩌지? 말이 전혀 안 통 해.
ยังไงดีคุยดีกับเขาก็ไม่รู้เรื่องเลยอีอืมงั้นก็ไปถามข้อมูลกับเทนมะดูเถอะอืมก็ได้
응, 그래. 가서 물어보자.
พวกเราไปถามเขาดูเถอะอี
응? 빨 리 왔네.
หืม ทำไมกลับมาเร็วนักล่ะ
상황은 좀 어 때?
จัดการไปถึงไหนแล้วอี
으, 문제가 좀 있 어.
เอ่อคือว่ามันมีอุปสรรคนิดนึงนะคะอีให้พวกเราทำธุระให้คุณก็แสดง คุณก็ต้องแสดงออกอะไรหน่อยใช่ไหมอะอะไรวะ
응? 좋아.
ฮะ
내가 도와줄 수 있는 건 도와줄게.
ว่ามาได้เลย ฉันจะช่วยเท่าที่ช่วยได้นะ
오자 마자 낯선 곳에서 문제 해결 하라는 건
อยู่ก็ให้พวกเธอที่เพิ่งมาถึงที่นี่ไปแก้ปัญหาในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยมันก็มากเกินไปละนะ
좀 가혹하기 도 하고 말이 야.
ก็จริงค่ะหน่อยนี่ มาถึงก็ใช้เลย เออ ข้อมูลเกี่ยวกับนี้หน่อยค่ะหมอนั่น
아,그 사 람 알고 있어.
เจ้าหมอนั่นนะ ฉันก็พอรู้อยู่นะ
원래 는 바닷가에 서 조개 를 주워 다 팔던 불 쌍한 사 람이었 는데
เมื่อก่อนเป็นแค่คนที่น่าสงสารที่เก็บเปลือกหอยบนชายหาด
최근 에 갑자기 출세 했지.
แต่ช่วงนี้ไม่รู้ทำไมจู่ๆถึงทำตัวเด่นขึ้นมาอี
만 국상회를 떠난 뒤에
บางทีอาจจะเป็นหลังจากที่ออกจากสมาคมการค้านานาชาติ
뭔가 뒷배 를 만난 건 가?
คงได้ไปเจอที่พึ่งใหม่หรือเปล่านะ
어? 그 사람도 만국 상회 사 람이었 어?
หากเมื่อก่อนเขาเป็นสมาชิกของสมาคมการค้านานาชาติหรอ
그럼 그 사람도 외국 인인 거네?
นั่นก็หมายความว่าความจริงแล้วเขาเป็นคนต่างชาติงั้นหรออี
머리 색이랑 눈색 못 봤어?
เธอเคยสังเกตสีตากับสีผมของเขาบ้างไหมล่ะอีอ๋อเป็นชาวมอนสแต็กละสิ
맞아. 베르너는 몬드 출신이야.
ถูกต้องนะคะ
리 월과 이나즈마 사이에 서 해운 업을 했었어.
วอร์เนอร์ เกิดที่มอนสแต็กต่อมาก็ทำธุรกิจขนส่งทางทะเลระหว่างหลีเย่กับอินาซึมะ
쇄국 후에 이도에 남 은 이방 인 중 한 명이 됐지.
หลังจากปิดประเทศเขาก็กลายเป็นแค่คนต่างชาติคนหนึ่งที่ติดอยู่ในนี้
그렇구나.
แบบนี้นี่เอง
만국상회에서 잘해주긴 했는 데
ในตอนแรกทางสมาคมนานาชาติก็ดูแลเขาเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
후에 각종 법령 때문 에 상해 사람들도 점점 살기 어려 워졌어.
แต่ว่าตอนหลังได้รับผลกระทบทางกฎหมายต่างๆนานา พวกสมาชิกอ่าสมาคาเออสมาคมการค้าเองก็เกือบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะ
그래서 배은망덕하게 상해 를 나 간 거 구나.
ดังนั้นเขาจึงลาออกจากสมาคมการค้าและทำตัวเป็นคนที่ลืมบุญคุณคนสินะ
<laughs> 그렇게 심하게 말하지 마.
ไม่ต้องพูดตรงอย่างนั้นก็ได้นะ
난 완전히 옛정을 잊는 사람도
ฉันเชื่อว่าไม่มีใครหรอกที่จะลืมบุญคุณคนอื่นๆอย่างสิ้นเชิงนะ
영원히 차갑고 잔혹한 사람 도 없 다 고 믿거든.
แล้วก็ไม่มีใครที่จะเย็นชาและโหดร้ายไปตลอดหรอก อืม โอเคฉันจะไปหาเขาอีกครั้งนะคะ
어? 정보는 더 필 요 없는 거야?
ฮะ แค่นี้พอแล้วหรออี
음, 진 정한 해 결점을 찾은 모양이 네.
อืม ดูเหมือนว่าเธอจะหาจุดเริ่มต้นเจอแล้วสินะ
왜 또 왔어? 한가하긴 하지만 너희한테 낭비 할 시간은 없다 고.
ฮะ พวกเธอมากันอีกแล้วหรออี แม้ว่าฉันจะว่างนะ แต่ก็ไม่ได้อยากจะมาเอาเวลามาเสียกับพวกเธอหรอกนะอี อืม เออ ว่างก็เป็นอิสระ ความอิสระอย่างหนึ่งฮะ
에? 무슨 소리야?
พวกเธอกำลังพูดถึงอะไร เวลาแบบนี้เหมาะกับสำหรับไวน์ที่มีเลดี้ไลออนนะอี
몬드?
มอนสแต็ก
지금 몬드 얘기 하는 거야?
เธอบอกว่า บอกอยู่ในบอนสแต็กอี เอาอะไรให้นางดี นี่นี่อันนี้แหละมอนสแต็ก
이건,
นี่มันเธอพกติดตัวด้วยเหรอเนี่ย
이 걸 가지 고 있다 니. 난 언제 봤는지 기억도 안 나 는데.
ฉันจำไม่ได้แล้วว่าเห็นสิ่งนี้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
그리운 몬드 성의 느 낌.
ชักทำให้คิดถึงกลิ่นไอของเมืองมอนสแต็กซะจริง ขอให้เทพสายลมสถิตอยู่กับคุณ
자유로 운 내 고 향.
บ้านเกิด เฮ้ยอยากกลับไปจังเมืองแห่งความอิสระอี
에휴, 정 말 돌 아가고 싶군.
효과가 있네.
ดูเหมือนจะได้ผลแน่
아,
อ่ะ พวกเธอต้องการอะไรกันแน่ฉันเกลียดจะตกหลุมพรางซะแล้ว
갑자기 웬 감성 팔이 야. 속아 넘어갈 뻔했네.
หลับตาสิ
에?
เอ๊ะ
또 무슨 짓을 하려고?
คิดจะทำอะไรอีกอี
감으라면 감아 봐.
ให้หลับตาก็หลับตาเถอะนาย ตั้งใจฟังให้ดี พอคุ้นเคยบ้างไหม
음,
เธอหมายถึงเสียงของคลื่นหรออี
파 도 소리 말 이야?
อืม
아,
ฮะ
리월항.
ท่านเลยหลี่เย่
이 파도 소리 와 고 함 소리,
ด้านหน้าของฉันนี่มันเสียงของคลื่น
리월항이 내 눈앞에 펼쳐져 있는 것 같아.
เสียงตะโกน อะไรนะ ภาพของท่าเรือหลี่เย่ลอยมาเลย อ่า ความดีงามจะไม่มอดไหม้
소둥이 군. 해등절 이야.
โคมเซลคือเทศกาลแลนเทิร์นไลท์ดูเหมือนพวกเธอจะได้เห็นโคมเซลลอยขึ้นมาแล้วสินะ
소둥이 떠 오르는 게 보여.
상상력이 풍부 한 건 지 정말 리원항이 그리 운 건 지.
คุณพูดว่าจินตนาการล้ำเลิศสุดๆหรือว่าคิดถึงท่าเรือหลี่เย่มากดีนะ
하,
หลี่เย่เอ๋ยหลี่เย่
리 월, 리월.
อืมหลี่เย่ก็ต้องดอกนี้ละมั้ง
이건,
ฮะนี่มันพอแล้วพอแล้วไม่ต้องให้ฉันนึกถึงอีกแล้วในใจของฉันมันอี
아, 됐어. 추억 은 그만 할래. 내 마음은 이 미
อ่าจะมีผู้คนอีกมากมายที่หัวอกเดียวกับคุณ
망 곱상의 사람들 말인 가?
เธอหมายถึงคนของสมาคาการคมนานาชาติพวกนั้นน่ะเหรอจริงสิ
맞아. 그 사 람들도 나처럼 고 향을 떠나온 사람들 이지.
ต่างก็เป็นผู้ที่หันหลังให้กับบ้านเกิดเหมือนกับฉัน
난 저녁에 몰래 해변으로 와서 파도 소리를 듣 곤 해.
เวลาตอนกลางคืนฉันมักจะมาแอบที่ทะเลและฟังเสียงคลื่น
고 향에서 온 소리라고 생각하 며 말이 야.
จินตนาการว่าเป็นเสียงที่ส่งมาจากบ้านเกิดของฉัน
하지만 그때마 다 상 해 사람들을 만나면 얼굴을 가리고 도망가 곤 했지.
แล้วก็เป็นช่วงเวลาแบบนี้แหละ ที่ฉันจะได้พบกับพวกคนจากสมาคาโดยบังเอิญมากกว่าหนึ่งครั้ง แต่ฉันทำได้แค่ปกปิดใบหน้าแล้วก็ค่อยๆแอบจากไป
하,
ฮะ
나도 그들 과 마음 을 털어 놓 고
ก็ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่อยากเปิดใจคุยกับพวกเขานะ
오랜 고 민을 털어놓고 싶을 때 가 있어.
แต่อาจบรรเทาความหดหู่ที่ยาวนานขนาดนี้หรอกนะ
그런데 왜?
ถ้างั้นทำไมคุณถึง
그들은 정말 대단 해.
พวกเขาเข้มแข็งเกินไปกลุ่มคนไร้ที่พึ่ง
기댈 곳 없 는 사람들 끼리 힘을 합쳐 서 함께 생 존하려고 하 다니.
พามารวมกันด้วยกันคิดหาวิธีเอาตัวรอดแต่ฉัน
나, 난 못해.
ฉันไม่กล้า
난 나에게 아주 적은 보장과 이익만 줘도
แค่ให้ความ สัญญาให้ผลประโยชน์กับฉันนิดหน่อย
그놈들을 위해 일했 어. 고향의 이름에 먹칠하면 서 말이 지.
ฉันก็ยอมทำอะไรเพื่อเจ้าพวกนั้นซะละ ทำให้ฉันเกิด เอ๊ะ บ้านเกิดฉันต้องอับอาย อ๋อ เจ้าพวกนั้นที่ว่าคือใครกัน
알았 어, 말해 줄게.
เอาล่ะ ถ้าจะยอมบอกก็ได้
나도 이제
ฉันทนอึดอัดใจมานานพอแล้วนะ
마음 고생 그 만하고 싶 어.
드디어 말할 거야?
จะยอมพูดแล้วหรออีอืม ไปดื่มเหล้ากันเป็นเพื่อนกับ เอ๊ะ สมาคมฮะจะปกป้องคุณเอง
하지 만 난 그들을 배신해서
แต่ว่าฉันหักหลังพวกเขา ส่วนไม่การสู้หน้าจริง
얼굴을 틀 수가 없어.
에이, 참 소심 하 네.
ๆคุณนี่ขี้ขลาดจังเลยนะอี
잘 못했 으면 제 대로 사 과해야지.
ทำเรื่องผิดพลาดก็ต้องกล้า อ่า ไถ่โทษสิ
그래서 대체 어 떻게 된 거 야?
รีบพูดออกมาเร็ว สรุปว่าเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่
징세 담당 아시가루
เป็นพวกที่รับผิดชอบการเก็บภาษีของพวก
케이지로와 그 동료 들이 꾸 민 짓이야.
อะไรนะ เคนจิ อะไรสักอย่างนั่นแหละ นั่นแหละที่ทำ
그들 은 처음부터 상인 들에게 과도한 세율을 부과하 고
พวกเขาเป็นคน แจ้งอัตราภาษีกับพวกนักธุรกิจจากเดิมที่ขึ้นราคาสูง
세 금 대신 받 은 수 정 골수 는 전부 비축 해둬.
จะแย่อยู่แล้วก็ยังจะมาเพิ่มตัวนี้อีกนะคะ ที่ใช้แทนภาษีอีก หลังจากนั้นก็ต้องกักตุนเก็บเอาไว้
그리 고 상인들이 구할 수 없을 때까지 기다렸다 가 나한테 비 싼 가격 으로 팔 라고 하지.
แล้วก็รอให้ พวกเขาเหล่านั้นหาของไม่ได้ ค่อยเรียกฉันไปขาย มันกลับไปให้พ่อค้าเหล่านั้นในราคาที่สูงขึ้น
아, 진짜 사악 하 다.
อ๋อจริงๆเลย เป็นวิธีที่ชั่วร้ายมากไม่ต้องลงทุนอะไรเลยสักนิด
그 냥 누워서 큰 돈 벌겠다는 거잖 아.
แต่ถึงได้กำไรตอบแทนมหาศาลเลยนี่นา
나도
แม้ว่าฉันจะเป็นหุ่นเชิดให้กับพวกเขา
놈들 의 꼭두각 시 노릇을 했지만
แต่ฉันก็ได้รับ
돌아오는 건 극히 일부분이야.
เป็นเพียงเศษเสี้ยวเท่านั้น
가까스 로 생활을 유지할 수 있는 정도 지.
แค่สามารถพยุงให้ฉันมีชีวิตรอดได้เท่านั้น พวกเราต้องการหลักฐาน
증거,
หลักฐาน หลักฐาน
증 거 라.
อ๋อก็จริง หากไม่มีหลักฐานให้ชัดเจนเขาก็จะไม่ยอมรับหรอกนะ
그 렇네. 결 정 적인 증거가 없 다면 놈도 인정. 그러고 보니 매번 물건 을 팔 고 보고하 러 가면
จะว่าไปแล้วทุกครั้งที่ ฉันขายสินค้าให้เขา
그 후에 항 상 어딜 가더라 고.
หลังจากนั้นเขาก็ต้องไปที่ไหนสักแห่ง
예전부 터 수 상했어.
ฉันก็สงสัยมานานแล้วเหมือนกันนะ
사실 방 금 전에 놈을 만났는데
ก่อนหน้านี้ฉันเพิ่งจะติดต่อเขาไป
어디 로 갔는 지 한번 쫓아가 볼 까?
หรือว่ายังไงซะให้ ฉันพาเธอไปดูไหมว่าสรุปเขาไปที่ไหนกันแน่
그럼 꾸물대지 말고 얼른 가 자.
ถ้างั้นโมรออะไรอยู่ล่ะ พวกเรารีบไปกันเถอะ
저 사람이 케이지로 야.
เขานั่นแหละ เออ เคน เคนจิ เคนจิโร่อะไรสักอย่างนะ
어서 쫓아가자.
อ่ะพวกเราตามเขาไปเถอะอีอุ้ยทำไรอ่ะ อ๋อ น่าจะเอาอะไรมาซ่อนไว้นะคะ
이 런 데 서 뭐 하는 거지?
เขาทำอะไรที่นี่นะ
저쪽에 뭔가를 묻은 것 같은 데?
เมื่อกี้เขาฝังอะไรไว้ตรงนั้นด้วยแหละ
가서 한번 보 자.
พวกเราไปดูกันเถอะอีไอคนนี้ก็สัมผัสหินได้เหรอ
어, 이건
เอ นี่คือสมุดบัญชี
장부. 에이, 아쉽네.
น่าเสียดายจังฉันนึกว่าเขาจะฝังโมดาไว้ตรงนี้
난 뭘 라도 숨 겨놓은 줄 알았 잖 아.
นี่คงเป็นเป้าหมายของเธอสินะ ไฟเมาอี <laughs>
어, 어디 봐봐. 이 안엔
ให้ฉันดูหน่อยสิว่าข้างในนี้คือ
맞 아.
ใช่แล้วเป็นสิ่งนี้แหละ
바로 이거 야. 하나하나 기록도 잘 해놨네.
นี้แหละรายการฉันจำได้ดีเลยล่ะ
이 게 바로
มันเป็นหลักฐานที่แสดงถึงความผิดของพวกเขา
놈의 범행 증거지.
아, 증거를 찾았 으니
ในเมื่อเจอหลักฐานแล้ว
쿠리스 회 장한 테 이 좋은 소 식을 알려주 러 갈까?
งั้นเราก็ไปเอาข่าวดีไปให้กับประธาน อะไรนะคุริสุกันก่อนดีไหม
그, 그럼
อ่ะ
너희들끼리 가봐.
ถ้างั้นฉันก็ไม่ไปส่งพวกเธอแล้วกันฉันกลับก่อนละอี
난 이 만 가 볼 게.
어? 우리랑 같이 안 가?
เฮ้ จะไม่ไปกับพวกเราหรออี
회장님을 만나려면
หากไปเจอประธานสมาคมแล้วก็จะ
시간이 좀 더 필요할 것 같아.
ท่านจะต้องขอเวลาสักหน่อยนะ
미안.
ขอโทษด้วยนะอี
베르너는 정말 소신 쟁이 네.
วันนี้ประดาคนจริงๆเลยเนาะอี
진짜 없어 요.
ไม่อยู่แล้วจริงๆด้วย
이 러면 계속 적자라 굶어 죽는 수 밖에 없다 고요.
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป สินค้าเราขาย ที่เราขายก็จะมีแต่ขาดทุนคงได้แต่รอวันที่หิวตายเท่านั้นแหละอี
법은 법이고 원칙은 원칙 이야.
คำสั่งก็คือคำสั่งระเบียบก็คือระเบียบ
내야 할 물 건은 하 나도 빠짐 없이 낼 것이 지
ส่วนของสินค้าที่ต้องจ่ายนะ ไม่มีการลดและไม่มีการละเว้นจะไม่มีข้ออ้างอะไรอีกเยอะแยะอีกคนที่ไม่ตามกำกฎน่ะน่าจะเป็นคุณมากกว่านะ
왜 이렇게 변명이 많 나? 어?
ฮะ
넌 누구 냐?
เธอเป็นใครสมาชิกใหม่ของสมาคมการคมเหรอ
상회 에 새로 왔나?
흥!
การคมนะ
이 장 부는 우리 손에 있 다고.
พวกเราได้สมุดบัญชีของคุณมาละ
네가 숨 긴 작물을 되팔 아서 몰 래 돈 번 걸 밝히러 왔 다.
แถมยังมีสินค้าที่คุณยักยอกเอาไว้ด้วย เรื่องการหาเงินการขายของต่อนะพวกเราจะแฉให้ทุกคนได้รับรู้
뭐? 그게 정말인가?
ฮะที่แท้เป็นแบบนี้เองเหรอ
우린 당신한테 속은 거였 어.
ที่แท้พวกเราก็โดนแกหลอกนี่เองอี
그 세 금에 관 한 건 아,
เรื่องภาษีจะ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 ชานชาน
장부 좀 보여주겠나?
ช่วยส่งสมุดบัญชีมาให้ฉันดูหน่อยได้ไหมอันนี้ประธานอ่านอย่างตั้งใจนะคะ
이 장부는 그동안 상 회에서 낸 세 금 항목과 모두 일치 해.
รายการบัญชีนี้ตรงกับรายการภาษีก่อนหน้านี้ทั้งหมดของสมาคมการค้าไม่ผิดแน่นอน
케이지로 씨, 더 변명할 것도 없을 텐데 이 일 을 어떻게 해결할까 요?
คุณเคนจิโร่คะ คิดว่าคงไม่มีอะไรต้องแก้ตัวแล้วล่ะเรื่องนี้พวกเราควรจะจัดการยังไง
이,
อย่าคิดว่าจะใช้วิธีนี้แล้วจับ
이걸로 꼬투리 잡 았다고 생 각하지 마.
จับฉันได้นะ
난 약간의 이익을 챙긴 것 뿐이라 고.
ฉันก็แค่ต้องได้ผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองแหละ
공행무사들은 명예를 중시하는 걸로 아는데
ฉันได้ยินมาว่าซามูไรจากสำนัก
공행부 사람들이 당신을 탓하지 않는다 해도 이 일이 알려 진다면
ต่างก็ให้ความสำคัญเรื่องเกียรติยศและชื่อเสียงแม้ว่าคนในสำนักจะไม่ว่าอะไรคุณแต่หากข่าวหลุดออกไปแล้วก็
어, 지금 지금 협박하는 거 야?
ฉันเข้าใจละฉันเข้าใจละนี่แกกำลังขู่ฉันอยู่สินะ
아니요.
เออเปล่าซะหน่อยเพียงแค่คิดว่าคนที่เปี่ยมไปด้วย
당 신 같은 분 께 오점이라도 생길까 봐 안타까 워서 그러 죠.
เกียรติยศและศักดิ์ศรีอย่างคุณหากมีความด่างพร้อยติดตัวไปก็น่าเสียดายแย่เลยนะคะ
음,
งั้น
그럼 당 신 말이 맞 다고 해주 지.
งั้นถ้าบอกว่าที่แกพูดมามีเหตุผลแกจะจัดการยังไงล่ะ
어떻 게 처리하고 싶은데?
갖고 계신 수정골수가 아직 좀 남아있 죠?
ตอนนี้คุณน่าจะมีนะอยู่ที่ล็อตหนึ่งสินะ
그걸로 한동 안 세금을 대신 내 는 걸로 하죠.
ใช้ของพวกนั้นมาชดเชยภาษีล่าสุดละกันให้นักธุรกิจตัวน้อยๆอย่างพวกเราได้มีเวลาพักหายใจสักหน่อยเถอะ
저 희 같은 소 상인에게 숨 쉴 구멍은 주셔야 죠.
그걸로 되는 거 야?
แค่นั้นก็พอแล้วหรอ
그 물 건들 옮기고 숨기느 라 얼마 나 힘들었는 지 알아?
สินค้าพวกนั้นยังไงก็เป็นสิ่งที่ฉันขนมาด้วยความยากลำบากแล้วก็ต้องคิดแทบตายว่าจะหาที่ซ่อนได้
뭐 좋아. 당신들 얼굴을 봐 서
ก็ได้ก็ได้แต่จะเห็นแก่
그냥 줄게.
หน้าพวกนายถือซะว่าฉันจะยกให้พวกแกก็แล้วกันนี่
어 떻게 이렇게 뻔 뻔하 지?
หน้าด้านจริงๆ
이걸로 됐 아니요? 내 가게는 문 닫은 지 오 래여서 친구 덕에 간신 히 생활만 유지하고 있다고요.
ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ร้านของฉันปิดมาหลายวันแล้วนะ อาศัยเพื่อนคอยช่วยเหลือสิ่งที่เสียหาย
당 신 이 손해는 어떻게 책임질 거 야?
ไปไม่สนใจแล้วเหรออี
이봐 해리슨, 이 거로 됐어.
เฮ้
그만하 게.
อะไรนะ เฮริสันเหรอ แบบนี้ถือว่าดีแหละ ไม่ต้องบ่นแล้วอี
당 신들한테 그렇게 당 했는데 이렇게 쉽게 넘길 생각 마.
ฉันทนกับการรังแกของพวกแกมานานแล้ว เรื่องนี้ไม่มีทางจบได้ง่ายอย่างนี้แน่ๆ
해리슨!
เฮริสัน
누가 이렇게 큰 소리로 떠 드는 거지?
ใครมาตะโกนโวยวายอยู่ที่นี่
법 령에 반항하는 건 가?
มาต่อรองคำสั่งหรือยังไง
가츠이에 대장님 오셨습니 까?
ตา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 หัวหน้าอี
응? 이게 무슨 소란 이지?
เมื่อกี้ทะเลาะอะไรกันอยู่
아, 세금 에 관한 작은 문제 가 있어서 요.
อ่าก็คือแค่เรื่องภาษีเล็กน้อยเท่านั้น
아,사정 을 많이 봐 줬 는데도 알아주질 않네 요.
ฉันดูแลพวกเขาพวกเขาก็ยังไม่สำนึกอีกอี
봐주긴 무슨 뒷돈이나 챙긴 주 제.
ดูแลที่ไหนการพฤติกรรมเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแบบนี้
신스케 님께 꼭 이 일을 알리고 말겠어.
จะต้องให้ท่าน อ่า ชูเขะหรอใครอะรู้เรื่องนี้นะ
감히 간조봉행 어 르신의 이름을 부 르다니.
กล้าเรียกชื่อของ นายท่านแห่งสำนัก
역시 외 국인들 은 예절이라곤 찾아볼 수도 없군.
เคนโจเลยเหรอ พวกคนที่มาจากข้างนอกฉันไม่รู้จักกฎระเบียบซะจริงนี้
이 상인들을 전부 데려가라.
พานักธุรกิจพวกนั้นไปซะ
자세 한 얘긴
พอถึงสำนักแล้วก็ค่อยว่ากันนี้
봉행부 에서 하자고.
큰일이 야!이 렇게 되 면
เฮ้ยแล้วถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็อี
아, 여러분, 이렇게 심각할 필요 있 나요?
ไอ้ทุกคนทุกคนทำไมถึงทำหน้าเคร่งเครียดขนาดนี้
문제 가 있으 면 다 같이 술 한잔 해서 풀 면 되잖 아 요.
มีเรื่องอะไรที่สามารถ พูดหารือพางกินเหล้าพาง เพื่อหาทางออกได้ นี่นาย
넌 뭐야? 누가 너랑 술 마신다 고?
คุณเป็นใครใครจะไปดื่มเหล้าของคุณกัน อันนี้ไม่รู้จักหรอให้ตายเถอะ
이 구역에서 잘 나 가는 유명인 이 지.
เขาเป็นผู้มีอิทธิพลแถบนี้ยังไงล่ะ อืม
이건 제 명함입니다.
นี่คือนามบัตรของฉัน เป็นคนของสำนัก
야시로 봉행 사람이라 고.
ยาชิโร่หรอเนี่ย
쉿. 허, 여긴 간 조봉행의 관할 구역이 다.
ที่นี่เป็นสำนักของเคนโช
야시로 봉행이 아무리 권 력이 강해 도 이도의 일엔 개 입할 수 없어.
ถึงแม้จะคนจากสำนัก ยาชิโร่ จะมีอำนาจแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของนี่หรอกนะ
맞아요.
ใช่แล้ว
다만 저희 아가 씨 체 면은 세 워주시기 바 랍니다.
แต่ว่าฉันก็ขอเชิญทุกท่านไปพบกับคุณหนูของพวกเราสักหน่อย สิ โอ้ สำนักอายากะเหรอ
두 분도 쇼군께 올리 는 공문 에
ทั้งสองท่านคุณไม่อยากจะ
이름이 올라 가는 건 원 치 않으시잖 아요?
อ่าให้ชื่อไปปรากฏอยู่ในรายงานที่ส่งให้กับท่านโชกุนใช่ไหม
그 부채는 백 로공주.
พัดนั่น องค์หญิงกระเรียงขาวงั้นเหรออีไม่จำเป็นต้องรบกวนคุณหนูของพวกคุณหรอกช่างเถอะ
아 가씨 를 번거 롭게 하 진 않 겠네. 일을 줄이는 셈 치고 이번엔 넘 어가도록 하 지.
พวกเราจะไม่ทำให้เรื่องวุ่นวายก็ได้
하지만 가츠이의 대장님.
ขอโทษนะเคนจิอะไรวะ แต่ว่า
가자 고.
ไปได้แล้ว
<laughs> 다음번에 제가 밥 한 끼 사드리겠습 니다.
ไว้กินข้าวกันวันหลังนะ พี่น้องทั้งสองฉันเลี้ยงเองไม่ต้องเกรงใจหรอก
사양 마 세요. 으, 상 대도 안 해주 네.
อืม เหมือนฉันเลยเหรอ ฉันต้องมาทำลายความสัมพันธ์ระหว่างคนอื่นซะแล้วฮะ
또 어쩔 수 없이 이미지를 망 쳤어. 어우.
정말 고마워요, 토마 씨.
ต้องขอบคุณโทมัสด้วยนะคะแต่ว่าคิดว่าพวกเราจะทำให้คุณกับสำนักเคนโจต้องผิดใจกันซะ
그런 데 우 리 때문에 간조봉 행 사람들과 마치
에이,
แล้วฮะ
농담 좀 한 거예 요.
เมื่อกี้ฉันแค่พูดเล่นน่ะมันก็เป็นแค่ราคาเล็กน้อยที่ต้องจ่ายเท่านั้น
이 정 도는 아무것도 아닙니 다. 감사 인 사는 이 여 행자한테 하셔야 죠.
แต่ถ้าอยากจะขอบคุณแล้วก็ไปขอบคุณนักเดินทางคนนี้เถอะ
상황을 역전할 기회 를 제공 했으니 까요.
เขาเป็นคนคว้าโอกาสที่จะเปลี่ยนสถานการณ์นี้ไว้ได้
앞으로 아시가루 들도 마음대로 못할 거예요.
คิดว่าหลังจากนี้อย่างน้อยพวก เจ้าพวกนั้นก็คงจะเพลาๆลงบ้าง
토마, 너 방금 대 체...
โทมะสรุปว่าเมื่อกี้
쉿. 아, 여긴 사람이 많으니 까 다 른 데 가서 얘 기하자고.
ที่นี่มีคนเยอะพวกเราไปเปลี่ยนที่คุยกันเถอะ <laughs>
<laughs> 역시 간 조 봉행은 정 말 썩을 대로 썩었 네.
สำนัก เคนโชช่างเลอะเทอะ
아 휴.
เออ เละเทะซะจริงๆ และจะเฟอะเฟะกันจนถึงกระดูกดำเลยหรือไง
좋아.
เอาละเข้าสู่ช่วงเวลาของการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา
서로에게 솔직해질 차례군. 묻고 싶은 게 뭐야?
พวกเธออยากจะถามอะไรอย่างนั้นหรอ ก็เกี่ยวกับองค์หญิงกระเรียนขาวนะคะ
오, <laughs> 단도직입 적이 네.다 시 정 식으로 소개할 게.
อ๋อตรงเข้าประเด็นเลยสินะ คงถึงเวลาแล้วที่จะต้องแนะนำตัวเองอีกครั้ง
난 나루카 미 섬 야시로 봉행 카미사토 가문에 소속된 백로공주의 하인이야.
ฉันเป็นคนจากตระกูล อะไรนะ คามัสโตะนะคะ ของสำนักยาชิโร่จากเกาะนารุคามิ เป็นคนรับใช้คนสนิทขององค์หญิงกระเรียนขาวนะคะ
으 이, 정말이지. 우리한테 진 짜 신분 을 숨 기다니.
จริงๆเลยนี่คุณจะปกปิดสถานะที่แท้จริงของกับพวกเรางั้นหรออี
야 시로 봉행도 삼봉행 중 하나 인 거 야?
ดังนั้นสำนักยาชิโร่ก็คือหนึ่งในสามสำนักมหาอำนาจใช่ไหม อันนี้อิงสามก๊กปะเนี่ย
맞아. 야 시 로 봉행 의 카미사토 가 문 은 현재 제 사 활 동과 문화예 술에 관한 걸 관리하고 있어.더 자세한 직 책은 나 도 잘 몰라.
ใช่แล้ว ตระกูลของคามิซาโตะของพวกเราเออของสำนัก ยาชิโร่นะตอนนี้มีหน้าที่รับผิดชอบงานด้านพิธีกรรม แล้วก็กิจการที่เกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมอะไรประเภทนี้ มีหน้าที่มากมายที่แม้แต่ตัวฉันเองก็ไม่รู้ อ่า รู้ไม่หมดเหมือนกัน
난 단 지 운 좋게 카미 사토 가 문에 거 둬줘서 백 로공주로 알 려진 가문의 장 녀 카 미사토 아야카 아가 씨를 보필하고 있는 것뿐이야.
ส่วนฉันก็แค่โชคดีที่ตระกูลของคามิ ซาโตะรับเลี้ยงเอาไว้มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลคุณหนูใหญ่ของตระกูลคามิซาโตะที่มีชื่อเสียงองค์หญิงกระเรียนขาว คามิซาโตะอายากะคนนั้นไงล่ะ
백로공 주.
องค์หญิงกระเรียนขาว จากปฏิกิริยาของพวกเขาสองคนก่อนหน้านี้ดูแล้วน่าจะมีชื่อเสียงในอินาซึมะมากเลยนะ
아까 그 두 사 람 반응을 보니까 이나즈마 에서 꽤 유명 한 것 같던 데?
<laughs> 당연한 말 씀.
แน่นอนอยู่แล้ว คุณหนูใหญ่
단아하고 예의 바른 데다 고운 마음씨 까지 가 진 아야카 아 가씨는
ทั้งสง่างามและมีจิตใจดีมักจะได้รับการยกย่องจากประชาชนของอินาซึมะอยู่เสมอเลยนะ
항 상 이나즈 마 백 성들의 사랑을 받아왔 어. 그 명성이 아 가씨의 오라버니이 자 현 재 가 주이신
ชื่อเสียง โด่งดังถึงขนาดที่บดบังรัศมีของนายใหญ่ปัจจุบันหรือก็คือคามิซาโตะอายาโตะพี่ชายของเธอไปเลยล่ะ
카미사토 아야 토 도련님 을 능가할 정도라니까.
อืม
아야카 아가씨는 나 같은 가 북 조차 동등 한 친구로 대 해주셔.
หรือแม้แต่คนรับใช้อย่างฉันคุณหนู
이렇게 어진 분 이니 사람들이 좋 아할 수밖에.
คามิซาโตะ ในฐานะ ยังให้ในฐานะเป็นเพื่อนอย่างเท่าเทียมกันเลย เพราะงั้นความอ่อนโยนของเธอจึงได้รับการตอบกลับอย่างอ่อนโยนเช่นกันอีอืม แม้ว่าสถานการณ์ของผู้มีอิทธิพลนั่นจะเป็นยังไงกันนะ
좋은 질 문이야. 사실 나도 너희 를 속이고 싶진 않 았거든.
ถามได้ดีพูดตามตรงนะ ถ้าหากเป็นไปได้ฉันก็ไม่ได้อยากที่จะหลอกลวงอะไรพวกเธอหรอกนะ
이도 의 유명인 신분 은 쉬 되는 게 아니라고.
ต้องรู้ก่อนนะว่าสถานการณ์ของผู้
난 꼬박 한 달을 들여 섬 사람 모 두와 친해 지고
มีอิทธิพลเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ แซงทำได้หรอกนะ
북두 누님과도 친 구가 됐어.
ฉันจะต้องใช้เวลาเก็บหนึ่งเดือนในการทำความคุ้นเคยกับคนในเกาะนี้ทั้งหมด แล้วก็ต้องคบหาทำความรู้จักกับนายหญิงเป่ยเต๋อด้วย
한 달만이라니 대 단한 걸!
แค่หนึ่งเดือนก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
<laughs> 천부적인 재능 이 랄까?
ขอแค่มีพรสวรรค์สักหน่อย
이게 다 너희와 하루빨리 만나 기 위함이었지.
ก็ ก็พออี อ่า และนั่นก็คือทั้งหมดที่เกี่ยวกับการติดต่อกับพวกเธอครั้งแรก
쇄국령이 실행 되고 있긴 해도 몬드와 리월 에서 너희 가 했던 활약이 이 나즈마 사람들에게 도 전해졌거든.
ถึงแม้อินาซึมะจะ ปิดดินแดน แต่ เรื่องราวมหัศจรรย์ที่พวกเธอได้ทำที่มอนสแตกกับรีเย่ก็ยังจะทำให้อ๋อคงมาถึงหูชาวอินาซึมะมากมาย
아야카 아가씨도 너희가 이나즈마 에 오고 싶어 한다 는 소식을 듣고 얼마나 기 다 리셨는지 몰 라.
และหลังจากที่คุณหนู คามิซาโตะได้ยินข่าว ว่าพวกเธอ
그리고
จะมาที่อินาซึมะก็ตั้งหน้าตั้งตารอพวกเธอ และในขณะเดียวกันก็รอว่า
너희가 소문처럼 시국을 바꿀 능력 이 있는지 도 기 대하고 계 셔.
พวกเธอ จะมีความสามารถที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เหมือนกับที่ล่ำลือได้หรือเปล่า
시국을 바 꾸다니?
เปลี่ยนแปลงสถานการณ์
조금 전 시험에서 약간의 에 피소드가 있긴 했지만
สำหรับ การทดสอบเมื่อครู่แม้ว่าตอนสุดท้าย
결국 은 상황 을 역전할 기회 를 잡았 잖아.
จะเกิดเรื่องแต่ในที่สุดพวกเราก็คว้าโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้
교 묘하게 세력 사이를 맴돌 며 마 음속 의 허점을 이용 하는 건
เคลื่อนไหวไปรอบๆอย่างชาญฉลาด และทรงพลังหลังจากนั้นก็ใช้ช่องโหว่จากจิตใจของผู้คนให้เป็นประโยชน์เหมือนกับอย่างที่คุณหวังไว้เลย
아가씨 의 기대에도 부응 한 셈이 지. 그러니 너희가 도와준 다 면 안수 령도 곧
ถ้าอย่างนั้น ถ้าได้ความ ถ้าได้รับความช่วยเหลือจากพวกเธอแล้วก็คำสั่งล่าวิชั่นก็คง อืม ฉันไม่ได้บอกว่าจะช่วยนะ
아,
ฮ่า
음,예 상치 못한 상황이 군.
ฮ่าเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดขึ้นซะละ
정보에 오류가 있던 건 가?
พวกเราได้รับข้อมูลมาผิดนั้นหรอ เป้าหมายของฉันมีเพียงแค่ได้พบกับโชกุนไรเดนเท่านั้น
그 래, 알고 말 고.
อืมใช่เลย ฉันเข้าใจและฉันก็จะรับปากเธอว่าจะนำทางให้
나도 너한 테 사람 을 연결해 주겠 다 고 약 속했 어.
응?
เอ๊ะ
토마는 수 금이 빠 른 편이 구나.
ธรรมะยอมรับแบบนี้แค่นี้เลยเหรอ
하,어 쨌든 이 도에서의 내 임무는 끝났으 니
อืม ยังไงซะภารกิจของฉันที่นี่ก็คงเสร็จสิ้นละ
잠시 떨어져 있는 것도 나 쁘지 않 겠어.
ยังไงซะตอนนี้ก็แยกย้ายกันชั่วคราวละกันอี
아, 참,
อ่ะจริงสิ
이 초 대장 줄게.
จดหมายเชิญฉบับนี้สำหรับเธอนะ
나중에 나 루카미 섬 에 오면 여 기 쓰여 있는 대 로 쿠 모레 찻 집에 와서 날 찾아.
เมื่อเธอมาถึงที่นารุคามิ ก็หาฉันที่โรงน้ำชา ตามที่เขียนไว้ในจดหมายเลยละกัน
그럼 안녕. 행 운을 빌어.
แล้วเจอกันนะ ขอให้โชคดี จบแล้วเหรอ บทนี้
<laughs> 토마 은 근 좋 은 사람 같아.
อันที่จริงแล้วโทมาก็ใช้ได้เลยนะว่าแม้
그치? 우리도 계 속 가보 자.
พวกเราเองก็ควรไปต่อได้แล้ว อืม แต่ว่านะ อะไรวะ
어? 무슨 말이야?
เธอหมายถึงอะไร คนต่างแดนไม่มีทางออกไปจากที่นี่ได้
아, 맞다!
อ่านั่นสิ
내가 왜 그걸 잊 었 지?
ฉันลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไง
설마
หรือว่าโทมัสก็ลืมเรื่องนี้ไปที
토 마도 잊어버 린 건가?
บางทีอาจจะไม่ใช่นะ
으이, 페이몬 화났 어.
น่าโมโหจริงๆ
어쩐지 쿨 하게 가 더 라니.
ก็ว่าแล้วทำไมริวกิเขาถึงไปเฉยๆชะ อ่าซะอย่างนั้น
이도만 나가봐 라.
เราให้พวกเราออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนเถอะจะต้องไปที่โรงน้ำชา
코 모레 찻집 에 가서 결판을 내고 말겠 다.
เพื่อคิดบัญชีกับหมอนั่นให้ได้
휴, 일단 해 보지 뭐.
ฮะยังไงซะพวกเราก็
이도 를 나가 는 관 문으로 가 보자.
ลองไปกันเองเถอะ ไป ที่ทางเข้าของอันนี้ตรงนั้น